ไม่ใช่แค่ทวีศักดิ์ที่มีแผนร้าย ปณิตาเองก็มีแผนเช่นกัน โดยจะให้มินจูแอบบอกนักข่าวตอนมาสัมภาษณ์ประพลเรื่องเปิดค่ายเพลงใหม่ ให้ถามเรื่องเขากับเธอจะมั่นกันด้วย มินจูรับคำก่อนเดินจากไป ปณิตาเหลือบเห็นประพลกำลังจะออกจากบริษัท ก็ร้องเรียกไว้ แล้วเดินไปถามว่าจะไปไหน เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ไป เธอมีอะไรกับเขาหรือเปล่า เธอแค่จะมาบอกเขาว่าอาทิตย์หน้าจะมีนิตยสารมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับค่ายเพลงของเรา จังหวะนั้นตั้มเดินเข้ามาหาขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว ทันทีที่ถึงมุมปลอดคน ตั้มยื่นซองเงินให้ประพล ซึ่งมองอย่างงงๆว่านี่อะไร เขาเอาเงินที่ประพลจ่ายหนี้ช่วยนาจันมาคืนแทนปานตะวันส่วนหนึ่ง ที่เหลือเขาจะทยอยใช้ให้ ประพลบอกให้เขาเก็บเงินนี้ไว้ ปานตะวันเป็นหนี้ตนไม่ใช่เขา ตั้มอ้างเงินของเขาก็เหมือนเงินของเธอ ประพลไม่พอใจคิดว่าปานตะวันให้คนอื่นมาใช้หนี้แทน แต่สำหรับฉันหนี้ใครหนี้คนนั้น คุณคิดจะทำอะไรกันแน่ คุณไม่ชอบหน้าพวกเรา แล้วจะมาช่วยพวกเราทำไม ก็แล้วถ้าฉันไม่ช่วย ป่านเนี้ย ปานตะวันคงกลายเป็นเมียเจ้าของบ่อนนั่นไปแล้ว นายควรขอบใจฉันนะ ตั้มขอบคุณประพลมาก และยังยืนยันให้เขารับเงินส่วนนี้ไป เพราะตนไม่อยากให้ปานตะวันเป็นหนี้บุญคุณใคร ที่ยังไม่รู้จักดีพอ แล้วยื่นซองเงินให้ ประพลได้แต่มองไม่ยอมรับ ถ้านายคิดว่าฉันจะใช้เงินซื้อปานตะวันเหมือนกับพวกผู้ชายคนอื่นๆ นายลืมไปได้เลย เพราะฉันไม่เคยสนใจผู้หญิงอย่างปานตะวันอยู่แล้ว และไอ้เงินแค่สองแสนมันกระจอกมากสำหรับฉัน ฉันไม่รีบที่จะต้องรับเงินจากคนที่ไม่ใช่ลูกหนี้ ประพลมองเหยียดตั้มแล้วเดินจากไป ตั้มไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้ ทั้งคู่ไม่ทันสังเกตเห็นปณิตาแอบฟังอยู่ตั้งแต่แรกด้วยสีหน้าขุ่นเคืองที่รู้ว่าประพลไปจ่ายหนี้แทนปานตะวัน รีบเดินตามตั้มที่เดินแยกไปอีกทาง จนทันถามว่าคุยอะไรกับประพล เขาเสียงเขียวใส่ไม่ใช่เรื่องอะไรของเธอ ถ้าคิดจะมาไถเงินพี่พลโดยการเอาผู้หญิงของตนเองมาขาย มันก็ต้องเป็นเรื่องของฉัน ทำไมผู้หญิงหน้าตาดีๆ แต่งตัวสวย ดูมีการศึกษาถึงได้ชอบพูดจาแย่ๆ เหมือนไม่เคยได้รับการสั่งสอน ไม่ด่าเปล่า ตั้มมองเหยียดอีกฝ่ายหัวจรดเท้า ปณิตาแค้นมากทำท่าจะร้องกรีดกรีด แต่เขายกมือห้ามไว้ บอกว่าทำแบบนั้นยิ่งจะฉุดให้เธอดูต่ำมากขึ้น แกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉัน คนที่ต่ำน่ะ คือพวกแก พวกสิบแปดมงกุฎ คุณจะคิดยังไงก็เรื่องของพวกคุณ แต่แค่คิดในใจก็พอ เพราะเวลาที่คุณพูดมันก็เท่ากับประจานตนเอง แล้วไอ้ความไฮโซที่คุณภูมิใจ มันก็จะกลายเป็นความโลโซต่ำทะลุดินลงไปอีก ตั้มทำหน้ายียวนก่อนผลักไป ปานตะวันรับเงินเดือนจากผู้จัดการร้านอาหารเสร็จเดินออกจากร้านจะกลับบ้านประพลที่มาดักรออยู่ด้วยอารมณ์บูดขยับจะไปหาแต่ต้องชะงักเมื่อเห็นอานนท์ มารอรับเธอตัดหน้า อ้าวคุณนนท์มาทำอะไรแถวนี้คะ มาหาคุณปานนั่นแหละครับผมเห็นคุณหายไปเลยก็เลยมาหาอยากจะคุยเรื่องที่จะไปทำงานที่ค่ายตอนแรกว่าจะไปหาที่ผับแต่วันนี้คุณปานไม่ได้เล่นก็เลยแวะมาหาที่นี่ค่ะวันนี้ปานร้องที่ค็อกเทลเล้า อานนท์อาสาไปส่งจะได้คุยกันระหว่างทางปานตะวันอดสงสัยไม่ได้นี่เขาไม่ติดอะไรหรือที่เธอยังทำงานที่นั่นเขาส่ายหน้าไม่ติดขัดอะไรเพราะเธอบอกแล้วว่าขอเคลียร์งานก่อนแต่ที่เขามาหาแค่กลัวเธอเปลี่ยนใจเธอรับปากเขาแล้วไม่เปลี่ยนใจแน่นอนแค่ช่วงนี้เธอยุ่งยุ่ง งั้นวันนี้ผมขอไปนั่งฟังคุณปานร้องเพลงที่ค็อกเทลเล้าด้วยเลยก็แล้วกันหญิงสาวไม่ขัดข้องประพลเห็นทั้งคู่คุยกันสีหน้ายิ้มแย้มก็ยิ่งหงุดหงิดอารมณ์บูดโดยไม่รู้ตัว จากนั้นไม่นานอานนท์ขับรถมาจอดหน้าค็อกเทลเล้าให้ปานตะวันลงก่อนแล้วจึงขับไปยังลานจอดรถยังไม่ทันหาที่จอดประพลโทรศัพท์มาตามให้ไปหาอะไรดื่มเป็นเพื่อนอานนท์ขอผลัดเป็นวันหลังเขาก็ไม่ยอมอ้างมีธุระจะคุยด้วยเดี๋ยวนี้แล้วให้ไปเจอกันที่ผับแห่งหนึ่งอานนท์ไม่อยากขัดใจเพื่อนรีบขับรถไปหาโดยไม่รู้เลยว่าประพลจอดรถอยู่ที่ลานจอดรถของที่นี่รอจนอานนท์ขับรถไปพ้นแล้วจึงลงจากรถเดินเข้าไปในเล้า ปัทมายืนดูอยู่อีกมุมหนึ่งรีบเดินตามเขาเข้าไปข้างใน ปานตะวันตั้งใจมาทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้ายโดยบอกสาเหตุที่ลาออกให้น้ำหวานทราบว่าจะไปเป็นนักร้อง ในค่ายเพลงค่ายใหม่น้ำหวานไม่ขัดข้องอวยพรให้เธอโชคดีถ้าดังขึ้นมาเมื่อไหร่อย่าลืมตนก็แล้วกันเธอไม่มีวันลืมผู้มีพระคุณอย่างน้ำหวานแน่นอนในเมื่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เธอจะทำงานที่นี่น้ำหวานจึงขอให้เธอโชว์ส่งท้ายแบบพิเศษพิเศษให้แขกประทับใจเธอรับปากจะโชว์ให้เต็มที่ไม่ให้น้ำหวานผิดหวัง โชว์พิเศษของปานตะวันถึงอกถึงใจนักเที่ยวหนุ่มๆพากันมารุมล้อมเธอที่ลงมาเต้นอยู่กลางฟลอร์ แต่ไม่ยอมให้ใครมาถึงเนื้อถึงตัวทุกคนปลื้มปริ่มกับเธอมากมีเพียงประพลคนเดียวเท่านั้นที่มีท่าทีไม่พอใจ ปัทมาเดินมานั่งข้างๆเขาเสียมว่าพี่ปานก็เป็นแบบนี้เองเสน่ห์แรงใครเห็นก็หลงประพลจำได้ว่าเธอเป็นน้องสาวของปานตะวันถามว่าทำงานที่นี่ด้วยเหรอเธอส่ายหน้าไม่ได้ทำแค่แวะมาหาพี่สาวพอดีเห็นเขาก็เลยเข้ามาทักทายแล้วยิ้มหวานให้อ่อยเขาสุดฤทธิ์ ประพลมองออกว่าปัทมาจะมาไม้ไหนยิ้มเหยียดเหยียดให้ เธอถามอย่างเชิงว่าเขาติดใจพี่ปานเหรอถึงได้มาถึงที่นี่ เขาปฏิเสธทันทีว่าเปล่าไม่เคยสนใจผู้หญิงที่ทำงานในสถานที่แบบนี้ โชคดีของปัดนะคะที่ไม่ได้ทำงานที่นี่คุณเลยไม่รังเกียจ เขาไม่อยากยุ่งด้วยหันไปดูโชว์ต่อปานตะวันเห็นปัทมาอยู่กับประพลก็ชักสีหน้าไม่พอใจเขาเห็นสีหน้าของเธอก็นึกสนุกแกล้งเอามือโอบปัทมาก่อนส่งยิ้มยียวนไปให้เธอปัทมาคิดว่าเขาชอบตนเองเอนตัวพิงเขาหน้าตาเฉยปานตะวันรวบรวมสติแสดงต่อจนจบโปรยยิ้มหวานให้แขกเป็นการส่งท้ายจากนั้นเธอปรีไปหาปัทมาดึงตัวออกมาเตือนว่าประพลไม่ใช่คนดีที่น้องจะไปข้องแวะด้วยพี่จะห่วงไว้กินเองเหรอเขาเกลียดผู้หญิงที่ทำงานแบบพี่จะตายหรือถ้าพี่ชอบเขาก็บอกมาตรงๆ เพราะฉันก็ไม่อยากแย่งผู้ชายคนเดียวกับพี่สาวตัวเอง ปัทมาพูดจบเดินจากไปไม่สนใจคำเตือนของพี่สาว ประพลยังตามมาวอแวปานตะวันถึงในห้องแต่งตัวไม่พอใจที่วันนี้เธอไม่ไปหาเขาที่บริษัทตามสั่งแต่กลับมาเต้นโชว์ยั่วผู้ชายที่นี่หวังจะหลอกให้พวกนั้นมาจ่ายหนี้ให้เขาแทนตนเองทำเหมือนขอทานไม่มีผิด คุณจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสเธอเพื่อไปเป็นนักร้องในสังกัดแต่เธอคงถนัดงานที่ต้องเอาตัวเข้าแลกมากกว่างั้นสิ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็เรื่องของคุณฉันไปห้ามความคิดความมโนของใครไม่ได้ ก็ดีงั้นมาทำงานกันเพราะฉันคิดว่าฉันก็จ่ายหนักได้ไม่แพ้คนอื่นพูดจบประพลดึงปานตะวันมาจูบเธอตกใจพยายามผลักเขาออก เขาถามว่าจูบเมื่อครู่นี้คิดราคาเท่าไหร่ เธอโกรธน้ำตาแทบร่วงพูดอะไรไม่ออก ถ้าคิดไม่ออกในฐานะเจ้าหนี้ฉันให้เธอหมื่นหนึ่งก็แล้วกันแต่คราวหน้าก็ลดราคาหน่อยนะถือว่าเป็นโปรโมชั่นเพราะจูบละหมื่นฉันว่ามันแพงไปนิดนึงสำหรับผู้หญิงอย่างเธอประพลยิ้มกวนให้ปานตะวันทนไม่ไหวตบเขาหน้าหันด่าซ้ำว่าเลวเขากระชากเธอเข้ามาจะจูบแก้แค้นเธอก็ตบเขาแต่พอเห็นน้ำตาของเธอก็ชะงัก เอาเลยอยากจะทำอะไรก็ทำจะได้หมดหนี้กันไปสักทีแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันเอาสิเอาเลยจูบฉันสิจะทำอะไรก็ทำและอย่ามายุ่งกับน้องสาวของฉัน เอาสิจูบฉัน จูบสิจูบ ปานตะวันตะคอกใส่ทั้งน้ำตา ดึงประพลเข้ามาให้จูบแต่เขายืนนิ่งทำอะไรไม่ถูกครั้นตั้งสติได้ปัดมือเธอออกหันหลังเดินจากไปเธอทรุดลงนั่งร้องไห้โฮทั้งเจ็บใจเสียใจที่โดนดูถูกขนาดนี้ ฝ่ายปณิตาจอดรถซุ่มอยู่มุมหนึ่งเห็นประพลเดินออกมาจากค็อกเทลเฮาส์มาขึ้นรถขับออกไปก็แค้นมากที่เขาตามมาวอแวปานตะวันถึงที่นี่ครั้นเห็นศัตรูหัวใจเดินออกมาจะข้ามถนนเธอขับรถพุ่งใส่ปานตะวันมัวแต่ใจลอยหันมองอีกเห็นรถแล่นเข้าหาก่อนจะเบรกเสียงเอียดห่างจากตัวไม่ถึงคืบปณิตาลงจากรถมาโวยวายทางมีให้เดินตั้งเยอะจะมาเดินขวางทางรถทำไม ท่าทางเอาเรื่องของอีกฝ่ายทำให้ปานตะวันไม่อยากยุ่งด้วยจะเดินเลี่ยงไปทางอื่นปณิตาดึงแขนไว้ขู่ว่าวันนี้โชคดีที่ตนเบรกรถทันแต่ถ้าวันไหนที่เบรกไม่อยู่ปานตะวันก็มีสิทธิ์ตายได้ง่ายๆหัดระวังตัวไว้บ้างและควรรู้ด้วยว่าที่ตรงไหนที่เธอควรยืนหรือไม่ควรยืนแล้วกลับขึ้นรถขับออกไปปานตะวันได้แต่ถอนใจหนักใจ ทันทีที่กลับถึงบ้านประพลถูกนันทิตาที่รอท่าอยู่เล่นงานเรื่องที่เขาไปเกาะแก่ผู้หญิงชั้นต่ำไม่มีหัวนอนปลายเท้าท่านไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนพ่อของเขาที่ถูกผู้หญิงชั้นต่ำหลอกเขาเสียงเขียวใส่แม่ ไม่มีวันที่เขาจะเป็นเหมือนพ่อและคนอย่างเขาไม่มีทางไปสุงสิงกับผู้หญิงแบบนั้นนันทิตาต่อว่าลูกทำไมต้องหงุดหงิดใส่และถ้าจะให้ท่านมั่นใจว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นเขาต้องพิสูจน์ด้วยการรีบมั่นกับปณิตาประพลถึงกับหน้าเครียด แม้จะหนักใจกับการต้องผจญกรรมกับประพลและปณิตาแต่ปานตะวันไม่ย่อท้อตั้งใจมั่นจะต้องสู้ต่อไปทั้งที่บอกกับตนเองว่าเกลียดผู้หญิงทำงานในเร้าอย่างปานตะวันแต่ประพลกลับเห็นใบหน้าของเธอวนเวียนอยู่ในความคิดเปิดฝักบัวอาบน้ำหวังให้น้ำชะล้างความคิดที่กำลังสั่นคลอนหัวใจทิ้งแต่ไร้ผล ระหว่างเดินคุยงานกันอยู่ที่ทางเดินในค่ายเพลงปณิตาพยายามยัดเยียดซาร่าให้ประพลเลือกเป็นนักร้องคนแรกของค่ายแต่เขาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตัดสินใจอ้างอยากทดสอบให้แน่ใจก่อนว่าคือคนที่ใช่และรักดนตรีจริงๆครั้นเดินมาถึงห้องออดิชั่นมีเสียงเพลงดังออกมาประพลจำได้ว่าเป็นเสียงของปานตะวันรีบเดินไป เข้าไปถามว่าทำอะไรกันทั้งปานตะวันเดี่ยวและตั้มหยุดเล่นดนตรีทันทีอานนท์รีบบอกว่าตอนนี้ปานตะวันกับเพื่อนๆพร้อมมาร่วมงานกับเราแล้วปณิตาชักสีหน้าทันทีขณะที่ประพลมองปานตะวันอย่างขุ่นเคือง จากนั้นอานนท์พาทุกคนไปคุยกันต่อที่ห้องทำงานปณิตาทนไม่ไหวถามอย่างไม่อ้อมค้อมว่าตกลงพี่นนท์จะให้เด็กผู้นี้มาเป็นนักร้องในสังกัดอย่างนั้นเหรอเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรต้องถามประพลด้วย ก็มันบอกพี่เองว่าคนเราต้องมีทางเลือกหลายๆทางและสำหรับพี่ก็วงของคุณปาน แต่ศิลปินเบอร์แรกของค่ายพี่พลเคยบอกนี้ว่าต้องผ่านการทดสอบทุกคนใช่ไหมคะพี่พลประพลยอมรับว่าใช่ดังนั้นปานตะวันกับพวกต้องผ่านการทดสอบตามระเบียบของบริษัทถ้าทำได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคิดว่าเสียเวลาก็กลับไปได้เลยอานนท์มั่นใจว่าเธอทำได้ปานตะวันช่วยยืนยันอีกแรงหนึ่งอะไรที่เธอตัดสินใจแล้วเธอจะทำให้ได้แล้วยิ้มให้อานนท์ไม่แลประพลแม้แต่น้อยทำให้เขาอารมณ์บูดทันทีประกาศชัดเจนไม่ใช่แค่ทำได้แต่ต้องทำได้แบบมีคุณภาพแล้วเดินออกจากห้องโดยมีปณิตาตามติด เจ้าพลมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ขี้หงุดหงิด เป็นคนที่ต้องเป๊ะๆทุกอย่าง แต่เชื่อผม ผมว่ามันชอบคุณปาน แต่ก็แค่ไม่แสดงออก อานนท์เห็นสีหน้าตกใจของปานตะวัน เดี่ยวและตั้มก็นึกได้ว่าพูดไม่เคลียร์ รีบบอกว่าตนเองหมายถึงว่าประพลชอบฝีมือและเสียงร้องของเธอ เดี่ยวพยักหน้าเข้าใจแต่ตั้มไม่เคลียร์ด้วย รู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าประพลอาจมีใจให้ปานตะวัน ปณิตาเห็นปานตะวันเป็นคู่แข่งตัวฉกาจจึงยุให้ซาร่าต่อสู้เพื่อแย่งชิง นักร้องเบอร์หนึ่งของค่ายมาให้ได้ ซาร่าไม่เห็นปานตะวันอยู่ในสายตา ยิ่งได้รู้ว่าเธอมาจากนักร้องในเล้า ยิ่งไม่ให้ราคา ปณิตาเซ็งจัดที่ยุไม่ขึ้น ระหว่างมายืนรอปานตะวันเข้าห้องน้ำอยู่หน้าบริษัท ตั้มบ่นให้เดี่ยวฟังว่าไม่ชอบขี้หน้าประพลเลย เดี่ยวเดาออกว่าที่เพื่อนรู้สึกอย่างนั้นเพราะคิดว่าเขาชอบปานตะวันอย่างที่คุณนนท์พูด ก็พยายามปลอบว่าอย่าคิดมาก ตั้มเห็นเธอหายไปห้องน้ำนานก็เริ่มยืนไม่ติดบ่นอุบทำไมเข้าห้องน้ำนานนัก นั่นคิดมากอีกแล้ว ผู้หญิงนะเว้ยไม่ใช่ผู้ชาย จะได้ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บได้ง่ายๆ เดี๋ยวพูดติดตลกแต่ตั้มไม่ขำด้วย ปานตะวันออกจากห้องน้ำเจอประพลมาดักรอหาเรื่อง ที่กับเขาบอกให้มาออดิชั่นกลับเล่นตัว แต่พอเจออานนท์นัดเท่านั้นรีบแจ้นมาหา ทั้งที่เขาเป็นเจ้าหนี้ของเธอ ปานตะวันขี้เกียจเถียงด้วยขยับจะเดินหนี เขาคว้าตัวไว้ มินจูขาเผือก ประจำบริษัท เดินทำเพลงมาเจอภาพนี้พอดี รีบหลบมุมแอบดู ประพลหาว่าที่ปานตะวันยอมมาที่นี่เพราะอยากมาเป็นนักร้อง หรืออยากมาจับอานนท์กันแน่ แล้วแต่คุณจะคิด เพราะคนแบบคุณคิดเองเออเองอยู่แล้ว ฉันพูดอะไรไปก็คงไม่มีประโยชน์ ประพลไม่พอใจจะเข้าไปเล่นงาน แต่ปณิตามาขัดจังหวะเสียก่อน ปานตะวันสบช่องรีบขอตัวกลับก่อน แล้วเดินลิ้วไปเลย ปณิตายังคาใจไม่หาย นี่เขาสนใจเธอคนนี้จริงๆใช่ไหม เขาแก้ตัวว่าสนใจแค่ฝีมือ งั้นนี้ก็ต้องขอความยุติธรรมให้ซาร่าด้วย หวังว่าพี่พลจะไม่ลำเอียงนะคะ ไม่ใช่แค่ขาเผือก มินจูยังปากโทรโข่งอีกด้วย รีบนำเรื่องนี้ไปเมาให้คุณสาฟังว่า เห็นคุณประพลจับมือปานตะวันด้วยสองตาของตนเอง คุณสาเตือนเธอว่าไม่ควรยุ่งเรื่องของเจ้านาย แล้วขอตัวทำงานต่อ มินจูเห็นอีกฝ่ายไม่ได้ตื่นเต้นไปด้วย เดินกลับโต๊ะทำงานตนเองอย่างเซ็งๆ คุณสารอจนเธอไปพ้นแล้วถึงกับกุมขมับครุ่นคิดหนัก เรื่องเจ้านายกับปานตะวัน สงสัยจะต้องมีอะไรต่อกันแน่ๆ ปณิตาไม่พอใจที่ประพลให้ความสนใจปานตะวัน จึงตามมาหาเรื่องถึงหน้าบริษัทที่เธอนัดกับตั้มและเดี่ยวเอาไว้ บอกเธอให้ใช้ความสามารถในการร้องเพลงอย่าใช้ตัวเข้าแลก ตั้มฉุนขาจะเข้าไปจัดการคนปากเสีย ปานตะวันต้องรั้งตัวไว้ บอกกับปณิตาว่าอย่ากล่าวหาอะไรเธอก็เชิญตามสบาย เธอไม่ถือและไม่สนใจ เพราะเธอไม่ได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหา จากนั้นชวนตั้มกับเดี่ยวกลับ ครั้นกลับถึงบ้านปานตะวันเล่าเรื่องที่ลาออกจากเล้าและจะไปทำงานที่ค่ายเพลงให้จันทนีฟัง ท่านไม่ได้สนใจอะไรนักหนา เธอจะทำงานที่ไหน ขอแค่มีเงินให้ตัวเองใช้เป็นพอ ผิดกับปัทมาที่ถึงกับหูผึ่งเมื่อรู้ว่าค่ายเพลงนั้นประพลเป็นเจ้าของ จัดแจงขอไปด้วยเวลาที่เธอไปที่นั่น ปานตะวันไม่ให้ไปแนะให้น้องเอาเวลาว่างไปเรียนหนังสือจะดีกว่า แล้วเดินขึ้นห้อง จันทนีนึกอะไรขึ้นมาได้ตะโกนไล่หลัง ให้เธอเอาเงินมาให้ตนก่อน ด้านปณิตาเป่าหูจนซาร่ายอมออดิชั่นแข่งกับปานตะวันเพื่อแย่งชิงเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งของค่ายเพลง ในที่สุดก็มาถึงวันที่ต้องมาออดิชั่นสดๆแข่งกัน ระหว่างที่ปานตะวันเดินก้มหน้าอ่านโน้ตเพลงเข้ามาในบริษัท โดยมีตั้มและเดี่ยวตามมาด้านหลัง ซาร่าซึ่งรอท่าอยู่เดินชนเธออย่างจัง จนกระดาษโน้ตหล่นพื้น เธอก้มลงเก็บก็ถูกซาร่าแกล้งเหยียบมือ ถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะรีบชักเท้ากลับ มินจูเดินมาจากอีกทางเห็นเหตุการณ์พอดีก็ตกใจ ซาร่าแซงขอโทษอ้างไม่ทันเห็น ตั้มจะเข้าไปเอาเรื่องปานตะวันต้องดึงตัวไว้ ซาร่ายิ้มเยาะก่อนเดินจากไป มินจูที่แอบดูอยู่รีบคาบข่าวนี้ไปเล่าให้ป๊อปกับคุณสาฟัง พร้อมกับทำท่าทางต้อนที่ซาร่าขยี้มือ ปานตะวันประกบการเล่า ทั้งคู่พากันส่ายหน้าที่เธอ overacting ไปหน่อย เดี่ยวรีบเอายามาทามือให้ปานตะวัน ตั้มเห็นท่าเก๊ๆกังๆของเพื่อนดึงยามาทาให้เธอเอง เดี่ยวปล่อยให้ตั้มจัดการไปส่วนตัวเองขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ทันทีที่เดี่ยวไปพ้นสายตา ประพลเดินมาจากอีกทางหนึ่ง เห็นตั้มนวดมือให้ปานตะวัน คิดว่าทั้งคู่จับมือกัน เข้ามาโวยวายว่าที่นี่ค่ายเพลงไม่ใช่ ที่ที่จะมาพรอดรักกัน เราไม่ได้ทำอะไรแบบที่คุณคิด แล้วไอ้ที่ฉันเห็นคืออะไร ประพลมองมือตั้มที่จับมือปานตะวันอยู่ เธอค่อยๆชักมือออกประพลยังโวยไม่เลิก ต่อให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีสิทธิ์ทำอะไรที่ไหนก็ได้ ตั้มโกรธที่เขาดูถูกลุกขึ้นจะเอาเรื่อง ปานตะวันดึงตัวไว้ชวนตั้มไปกันดีกว่า แล้วลากแขนออกไป ประพลตะโกนไล่หลัง ที่นี่ไม่ใช่ค็อกเทลเล้าที่เธอเคยทำงานนะ อย่าทำตัวแบบนี้ให้ฉันเห็นอีก มือที่ถูกซาร่าเหยียบทำให้ปานตะวันบาดเจ็บ ไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้ เธอพยายามกัดฟันข่มความเจ็บเพื่อจับคอร์ดแต่ทำได้ไม่ถนัด ทำให้เสียงออกมาเพี้ยน ทั้งปณิตาและซาร่าต่างช่วยกันถล่มเธอกับเพื่อนยับที่เล่นไม่เอาไหน ประพลมองเธอด้วยความแปลกใจทำไมวันนี้เธอถึงเล่นกีตาร์ได้ไม่ดีเหมือนเคย ในที่สุดเขาก็พบคำตอบเมื่อแอบได้ยินซาร่าเล่าให้ปณิตาฟังว่าที่ปานตะวันเป็นแบบนี้เพราะโดนตนเหยียบมือมาคุณสา ป๊อป และมินจูที่แอบฟังอยู่อีกมุมหนึ่ง เห็นประพลยืนฟังอยู่ก็พากันตกใจ คิดว่าเขาจะเข้าไปเอาเรื่องสองสาว แต่เขากลับเร่งฝีเท้าไปอีกทางหนึ่ง จนทันกับปานตะวันที่กำลังจะออกจากบริษัทพร้อมตั้มและเดี่ยว จึงร้องเรียกเธอไว้ มีเรื่องจะคุยด้วย เดี่ยวรู้งานรีบลากตัวตั้มออกไปรอข้างนอก ทีแรกตั้มทำท่าจะไม่ยอมไป ปานตะวันขอร้องให้ไปรอเธอข้างนอกก่อน เขาจึงได้ยอมออกไปกับเดี่ยว